คู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่างแมกนัมดาบลันสารคามครับ เจอกับเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์พิกัดน้ำหนัก116 ปอนด์ครับ
เอาละครับยกนี้นะครับโอ้เพชรมนตรีนี่เริ่มจะเดินเบียดถึงตัวนะครับวงในเหนียวนึบเข่าอาชีพนะครับชวนทะเลาะแล้วครับโอ้โหแต่ว่าแม็กนัมเองก็มีลูกขวางลูกแทงสู้เหมือนกันเอาต้อง สู้นะครับ เบียดเข้าไปเพชรมนตรีไปยืนห่างไม่ได้ลูกเตะขาต่อยหมัดของแม็กนัมนี่ถือว่ายังอันตรายนะครับแล้วก็มีศอกสลับด้วยครับ
เกมเปิดเต็มรูปแบบยกนี้โอ้โหแทงเข้าไปครับเอาแม็กนัมโดนเข่าเข้าไปตอนนี้ติดตัวไม่อยู่ห่างแล้วครับเพชรมนตรีชนอย่างเดียวเสี่ยเมสั่งลุยแม็กนัมพยายามจะตั้งแขนสู้ครับไม่ให้แทงฝ่ายเดียวครับโอ้โหคู่นี้เกมเปิดดวลเดือดกันตั้งแต่ยก3เลยครับ
นี่ครับหาของดีครับ True for You ช่อง 24 ครับ กีฬาสดบันเทิงดีครับ เสียบเข้าไปมวยมันวันศุกร์มาวงใน มากรรมการแยกก่อนครับ
โอ้เรียกว่าปะทะกันไปแล้วนะครับวงในตอนนี้เพชรมนตรีนี่ดูแข็งแรงกว่านะครับพอขวางได้แทงได้นี่แต่ละดอกนี่เนื้อเน้นๆทั้งนั้นเอาละครับแม็กนัมไปรับเยอะไม่ได้นะครับมีหมัดมีศอกอาวุธเด็ดนี่ก็ต้องงัดออกมาใช้โอ้โหแต่ถึงตัวตลอดอย่างนี้นะครับสร้างปัญหาให้กับแม็กนัมพอสมควรดูนะครับพอขวางได้นี่แทงแตะได้นี่แทงนะครับไม่จำเป็นต้องล็อกนี่ก็แทงได้โอ้แม็กนัมก็มีหมัดมีศอกเริ่มจับบวกแล้วครับ
อ้าวศอกกับเข่าวัดกันเลยตอนนี้ยังแทงไม่หยุดฟันมาแทงอยู่อ้าวแทงไปเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็คืนด้วยซ้ายครับว่านี่ครับบวกกันอ้าวแข้งไปครับช้าช้าโดนนะครับหมัดมาหิ้วคอขึ้นได้เขย่ายัดเข่าเข้าไปแทงอีกทีหนึ่งครับว่าแกเดินไม่หยุดจริงๆครับเพชรมนตรี
โอ้โหแต่ว่าแม็กนัมครับนี่ครับมามีศอกนี่ครับมีศอกรอรับแขกอยู่มาอย่าเดินทันเลอร์ทันลานะเพชรมนตรีมานัวเนี้ยวงในวงในครับเดี๋ยวดูครับมาศอกทีเด็ดของไฟแดง
โอ้โหถึงตัวตลอดเลยครับพยายามเบียดเข้าหามีแข้งซ้ายนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในโอ้ยกนี้ดูว่าแม็กนัมนี่ก็พยายามตั้งนะครับไล่แขนแล้วก็มีศอกมีหมัดสลับเอาไว้นะครับวงในนี่ก็มีขวางหน้าแล้วก็แทงสู้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบครับ
แกไม่เว้นช่องไฟเท่าไหร่นะครับเพชรมนตรีพยายามจะเดินบี้เดินบทติดตัวครับ แม็กนัมก็มีหมัดมีศอกงัดมาสกัดอยู่ไม่อยู่ครับอ้าวซ้ายอ้าวปูนี่ครับศอกเข้าไปครับอ้าวแทงอีกทีแทงคืนไปโอ้โหคู่นี้นี่สู้กันสนุกเร้าใจจริงๆครับ
นี่ครับมาทำไมครับทำไมหนุ่มโบ๊ทเอามา rematch ให้แฟนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับต้องดูภาคนี้ ผลจะไปทางไหนอ้าวแม็กนัมอยู่ที่น้ำเงินครับเพชรมนตรีมาถ้าเดินช้านี่ยุ่งเหมือนกันนะครับพี่อาลี
เดินช้านี่จะโดนแข้งขวานะครับเอาละครับเบียดเข้าไปตอนนี้ต้องพยายามเบียดเอาถอยเหมือนกันครับโดนเข้าไปจะเร่งเยอะไปหรือเปล่านะครับต้นเพชรมนตรีแม็กนัมเริ่มจะตั้งหลักได้แล้วนะครับโต้คืนหนักๆทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกครับตอนนี้โอ้โหทีมงานของแม็กนัมนี่บอกให้เดินให้ชนอย่างเดียวอย่าไปถอยครับ
ถ้าเดินช้านี่กองเชียร์เสียวเหมือนกันนะครับเอาอู่ตอนนี้มาเร่งจะเอาคืนเหมือนกันนะครับแม็กนัมลูกศิษย์ผู้กองรันครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่หายห่วงทั้งคู่เลยครับ
สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยครับมวยคู่นี้เดี๋ยวต้องมาตัดสินกันยกสุดท้ายนะครับจนถึงขณะนี้ก็ดูไม่ออกจริงๆเพราะเบียดกันจริงๆเกมการชกต่างฝ่ายต่างโดนโอ้โหเอาละครับ
ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับภาคที่2ครับตั้งไว้แม็กนัมคืนยังไงครับพยายามจะหาคอจับได้ไหมครับมามันยังจับไม่ได้ครับไปติดที่เชือกที่มุมก่อนกรรมการดึงมาสู้กันกลางเวทีครับ
ตอนนี้ เป็นฝ่ายแม็กนัมฝ่ายแดงครับเปิดเกมสองแข้งขวาแล้วอ้าวตอนนี้เพชรมนตรีคืนไปหนึ่งแข้งโอ้โหเรียกว่ามาตอนนี้อ้าวเปิดเกมบอมเข้าไปแม็กนัม
โอ้เพชรมนตรีนี่เวลาเดินนี่ดีนะครับเวลาถอยนี่จะพลาดโดนแข้งขวาได้แม็กนัมเริ่มได้ใจนะครับตอนนี้ทีมงานนี่บอกให้เดินเบียดตลอดมีแข้งขวายาวๆนำไปก่อนเอาเลยครับเบิ้ลเข้าไปเพชรมนตรีจะไปมั่นใจจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับดูนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นครับ
ก็เปลี่ยนทรงมาใช้จังหวะ2บ้างนะครับเพชรมนตรีเกี่ยวได้แทงแต่ว่ายังไม่จังเท่าไหร่นะครับชิงไล่แขนกดแขนไว้ก่อนเลยครับเพชรมนตรี แล้วก็ไปใบสุดท้ายครับ หนังม้วนเดิมครับฉายใหม่ครับเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ครับลูกศิษย์ของเสี่ยเมเพชรสุภานันท์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะย้ำแค้นแม็กนัมดาบรันสารคามไปได้แบบสนุกเร้าใจเลยครับ
รับชมความมันกันต่อเนื่องครับเป็นมวยมันในคู่ที่2นะครับเป็นการเจอกันระหว่างเดชพระจันทร์บิวเจซีครับเจอกับเก่งลบฟุกบะหมี่เกี๊ยวคู่นี้ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับ101กับ102ปอนด์
นี่ถือว่าเป็นอนาคตของวงการมวยทั้งคู่เลยนะครับรุ่นใหม่ๆครับน้ำหนักตัวน้อยๆครับเด็กกำลังกินกำลังนอนเลยครับแป๊บเดียวนี่พวดมานี่ก็น่าจะขึ้นไป112ได้ครับอีกไม่กี่เดือน ดูรูปร่างช่วงชกครับอยู่ที่กางเกงสีแดงครับ กระดูกประสบการณ์อยู่ที่เก่งรบกางเกงสีน้ำเงินนะครับ
ตอนนี้บนเวทีครับช่วงยกที่2โอ้โหนี่ครับซ้ายเดี๋ยวต้องดูครับซ้ายไหนฉกาจฉกรรจ์กว่ากัน
ดูครับซ้ายมาอีกแล้วครับเดชพระจันทร์ขยับเข้าหามีหมัดมีศอกด้วยเก่งรบเองก็ชกในเกมตั้งรับเลยครับแล้วก็คอยโต้ซ้ายคืนเหมือนกันนี่เลยครับเตะซ้ายต่อยซ้ายโต้คืนเดชพระจันทร์รูปร่างได้เปรียบแต่ว่าชกนี่ไม่เอาเปรียบตัวเล็กนะครับเดินขยับเข้าหานะครับเบียดไปเรื่อยขยับไปเรื่อยครับ เอาละครับยกที่3ปล่อยตัวออกมานี่เก่งรบนี่ไม่ถอยแล้วนะครับตัวเล็กก็จริงแต่หัวใจใหญ่ครับเดินขยับเข้าหาออกแข้งซ้ายแล้วก็มีหมัดซ้ายด้วยครับดูว่าเกมการชกนี่น่าจะเดือดขึ้นตามลำดับแล้วครับมวยคู่นี้ ซ้ายกับซ้ายจังหวะฝีมือด้วยกันใครจะแม่นกว่ากันเท่านั้นแหละครับออส
มีลูกขวางด้วยนะครับเดชพระจันทร์ครับอาศัยช่วงชกความยาวที่ได้เปรียบครับต้องแก้ลูกนี้ให้ได้นะครับเก่งรบกว่าจะเข้าไปถึงตัวนี่ เป็นนักลงทุนไปก่อนครับได้กำไรไหมครับโอ้โหดักแทงเข่าขวาครับ ถีบไว้ตอนนี้ไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับเดชพระจันทร์ใช้นี่ครับว่าช่วงชกแกยาวเหลือเกินครับ
โอ้โหอ่ะ มาตอนนี้มาเป็นชุดมาเป็นชุดครับไฟแดงเด็ดพระจันทร์ โอ้ยมาอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหตอนนี้มาสถานการณ์คับขันนิดหน่อย
โอ้ย
โอ้ยมากรรมการแกะออกมาก่อนมา ดูจะซึมๆไปนิดหนึ่งนะครับฝ่ายน้ำเงิน
เรียกว่าโดนทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแข้งนะครับโอ้โห เดชพระจันทร์นี่เริ่มได้ใจดูซ้ายแต่ละดอกเข้าทุกโอ้เรียบร้อยเลยนะครับหมัดสุดท้ายนี่ทิ่มซ้ายก็ไปเต็มปลายคางนะครับเรียบร้อยนะครับปะทะไปแล้วนี่ต้านไม่อยู่ครับ
โอ้โหนี่ครับพี่ตู่สอโชคมีชัยขึ้นมารับเลยนะครับ เดชพระจันทร์บิวเจซีครับชนะเทคนิค Knockout เก่งรบฟลุกบะหมี่เกี๊ยวยก3ครับ โอ้โหเด็กคนนี้ครับแม่ฉายแววมวยเอกมวยค่าตัวเงินแสนในอนาคตอันใกล้แน่นอนครับ ทำไมโตหนีไปไหนครับด่วน99สจ.โต้งปาจีนรออยู่ครับดูภาพช้าครับ แม่พอได้จังหวะที่ถล่มเลยนะครับเดชพระจันทร์นี่ครับ มีทุกลูกด้วยนะครับ เนี่ยครับแข้งมีหมัดมีครับหมัดอีกทีหนึ่งแล้วต่อยแม่น โอ้โหเลือกต่อยเลยครับ น่าติดตามผลงานนะครับ หลังๆนี่ไม่แพ้ใครเลยครับ
นี่เลยครับมาถึงคู่3วันนี้นะครับ ฝ่ายแดงก็คือเพชรเรือนะครับอกิจเกษมน้ำเงินเพชรน้ำงามนะครับ ก็สจ.โอพิษณุโลกนะครับ
เริ่มมายกที่3เพชรน้ำงามนี่โอ้โหอาศัยความสดนะครับพยายามจะเบียดขยับเข้าหาต่อยหมัดสาดแข้งแทงเข่าเพชรท่าเรือยังชกในเกมตั้งรับนะครับมีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้แล้วก็เททิ้งไปทีหนึ่งครับโอ้ดูซ้ายเตะราคาเอาแล้วครับเพชรน้ำงามไม่สนเนี่ยเดี๋ยวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะตอนนี้ดูว่ายิ่งชกยิ่งแรงขึ้นตามลำดับแล้วครับเพชรน้ำงาม
เอาชนมาชนมาเพชรน้ำงามชนมาเอาเพชรท่าเรือซ้ายซ้ายขยับขยับเอาเพชรน้ำงามเอาหนึ่งมาสองยังไม่ไปนะครับเอาโจมตีโจมตีเอาโดดแม่ ดีว่าก้มหลบถูทันนะ
โอ้โหมาจังหวะเมื่อกี้ก้มหลบไม่ทันนี่รางวัลพิเศษน่าจะออกครับ ตอนนี้แฟนๆบอกฝ่ายน้ำเงินครับเพชรน้ำงาม เร่งเกมเดินเร็วอีกนิดนึงอาวุธดีนะครับแต่ว่ายังช้าไปนิดเดียวครับช้าไปนิดเดียวนี่ครับ มาเวลาต่อยโดนแล้วได้เสียวครับได้ลุ้นได้ลุ้น TPI Biosan พร้อมด้วยน้ำโซดาตราลีโอขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหยกนี้เพชรน้ำงามออกมาเดินสาดแข้งขวาได้สวยๆนะครับในช่วงต้นยกแต่มาโดนซ้ายโต้คืนนี่ดอกนี้นี่โดนเข้าไปนี่ล้มทั้งยืนนะครับไม่สนยังคงขยับเข้าหามีหมัดตาโอ้แข้งซ้ายก็ออกสวยนะครับเอาเลยครับพอออกได้เนื้อนี่เสียงเชียร์ก็เริ่มมาแล้วนะครับเอายังไงครับเนี่ยเพชรท่าเรือไปรับเยอะไม่ได้ต้องขยันโต้ครับ
อ้าวซ้ายล้วนๆเพชรท่าเรือแดงนะน้ำเงินเพชรน้ำงามเอาลุยเลยโจมตีโจมตีสายโอ้หลุดเหลอหลุดเหลอแหมถ้าลึกอีกนิดนึงก้านคอรับ10,000จะตัดสินไปเลยเอาล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้เอาเพชรท่าเรือเพชรท่าเรือแดงเอาเพชรน้ำงามล็อกเด้งมาเด้งมาเด้งเด้งไป ล็อกไปเอาเทกระจาดอีกทีหนึ่ง
โอ้โหนี่ครับเครื่องชักติดเครื่องชักแรงแล้วครับเพชรน้ำงามตอนนี้เริ่มมาเป็นชุดแต่ว่าเสียลูกสุดท้ายไปไม่เป็นไรว่ากันใหม่เสริมหมัดเข้าไปก่อนมาวงในตีได้ไหม โอ้โห มาเริ่มจะทำได้ดีขึ้นครับฝ่ายน้ำเงิน
โอ้โหต่อยหมัดฮุกซ้ายไปนะครับแล้วก็ยัดเข่าได้เนื้อ 2-3 ดอกติดนะครับเอาเริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้วครับเพชรน้ำงามไม่สนเพชรท่าเรือคอยบังแล้วก็มีแข้งซ้ายสกัดเบียดเข้าไปต้องชนอย่างเดียวนะครับไปยืนคุยไม่ได้ครับเพชรน้ำงาม
ฝ่ายแดงเจ้าเพชรท่าเรือฝ่ายน้ำเงินเพชรน้ำงามครับสถานการณ์4ยกผ่านนี่ผลงานฝ่ายแดงเหลื่อมนำอยู่นิดๆเพราะฉะนั้นนี่ครับประมาณ3นาทีสุดท้ายมาตอนนี้ต้องดับเครื่องชนแล้วครับเพชรน้ำงาม
ดูว่าพยายามจะเร่งเหมือนกันนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วมีหมัดมีศอกสลับทีมงานนี่บอกให้มีหมัดมีศอกเอาขึ้นมาใช้โอ้โหดูความเก่าเพชรท่าเรือนี่ยิ่งชกยิ่งเขี้ยวเลยนะครับดูว่าเก๋าเกมด้วยแล้วมีลูกขู่ด้วย
แม่แกใช้ซ้ายเป็นประโยชน์เลยทีเดียวนะครับออกไปเรื่อยนะครับเหลี่ยมเชิงกินหมดอ่ะ นี่แหละมวยไทยนะครับเป็นยอดศิลปะไม้มวยไทยที่ทั่วโลกนี่เกรงขาหมดยกสุดท้ายใบคะแนนจาก ทั้ง3มุมนะครับน้ำ แดงนะครับมุมแดงวันนี้นะครับโอ้สวยเลยวันนี้หล่อมากเลยนะครับเพชรท่าเรือนะครับเพชรท่าเรือเป็นฝ่ายชนะเพชรน้ำงามไปอย่างใสเลยทีเดียวนะครับม้วนเดียวจบ นักมวยนี่พอลูกพี่มาลุ้นแล้ว กำลังใจมาขึ้นเยอะเลย
แล้วก็มีกำลังเงินด้วยนะครับเพราะว่าถ้าชนะนี่ 50,000 บาทนะครับทั้งคู่นี้โอ้ยก้านคอครับเอาละครับว่า โดนแต่โอ้โห ฟันศอกคืนเลยครับแบบนี้ได้ดูของดีแล้วครับอย่าลุกไปไหนอย่ากระพริบตาครับ
โดยเฉพาะก้านคอนี่ไม่รู้ใครจะเตะใครนะครับคิมหลวยนี่ก็เป็นจอมเตะก้านคอเหมือนกันนะครับออกแม่นนูแต่ว่าจังหวะนี้เพชรดำทั้งหมัดทั้งศอกนะครับมาคิมหลวยไม่สนตอนนี้เดินชนแล้วนะครับอาศัยความสดครับ
คิมรวยขยับมาแม่วันนี้มานิ่งเลยครับสีหน้าแววตานี่เขาบอกว่าห่างไกลรอยยิ้มเอาหมัดมาโอ้ยโดนศอกมาโดนแล้วครับเลือดมายังเอาแล้วครับแบบนี้เดี๋ยวเห็นเลือดครับ
เอาละครับใครดีใครอยู่เลยครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันใครจะแม่นกว่ากันเท่านั้นคิมรวยพยายามจะเบียดโอ้โดนซ้ายโอ้ ศอกคืนเหมือนกันเอาละครับยกต่อไปนี่เดือดแน่แผลแตกมาแล้วด้วยครับมีแผลแตกนะครับที่หัวคิ้วคิมรวย แล้วก็เริ่มจะออกแข้งซ้ายเหมือนกันแล้วครับตอนนี้เดินขยับเข้าหา
อ้าวซ้ายเจอซ้ายนะครับ แตกเลือด ห้ามเลือดดีเหลือเกินนะครับเลือดไม่ไหลด้วยนะครับเอาขวาของเพชรดำเพชรดำนี่ดรพงศ์นะครับนี่เป่าคาถาบริกรรมเลยทีเดียวเอาซ้ายไปเพชรดำเอาลงดันประตูไปทีนึง
ยืนกันใกล้ๆเลยนะครับเพชรดำกับคิมหลวยครับเตะมาเตะคืนนี่ครับอาวุธมวยต้องบอกว่าคล้ายคลึงกันมากครับอยู่ที่ว่าใครจะหาเรดาร์จับเป้าได้แม่นยำเหมาะเหม็งมากกว่ากันครับคิมรวยขยับหาช่องครับเพชรดำเจาะล่างมาก่อนคิมรวยหมัดมายังไม่ถึงครับซ้ายเจาะยางไปบวกกันครับบวกกันโอ้ศอกโดนแล้วครับมาโดนยับยับยับศอกเอาคืนไป
โอ้โหชุดนี้นี่เพชรดำก็ทำได้ดีนะครับดักออกแข้งแล้วก็สับศอกสวยๆคิมหลวยชักจะเอาคืนนะครับโมโหนะครับเล่นศอกเหมือนกันเน้นศอกเหมือนกันนะครับยกนี้ออกมาแล้วก็ลูกเตะเจาะยางทำได้ดีนะครับโอ้ออกไปเจ็บๆหลายดอกดูว่าเพชรดำก็ไม่ตกใจนะครับขยับขยับนี่นะครับแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้ตลอดครับ
แม่ใครเป็นโรคหัวใจนี่ห้ามดูนะห้ามดูซ้ำนะเอานี่นะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ต้องเดินต้องเบียดต้องชนแล้วนะครับดูนะครับขยับเข้าหาตั้งแต่ต้นยกที่4โอ้ตายเพชรดำโอ้ยมาแล้วครับการคอทีมงานนี่กวักมือบอกให้เดินเบียดเข้าไปสายเริ่มจะทำงานได้ดีนะครับในช่วงต้นยก
เอาอะไรนะก็โอ้โหซ้ายลงดานประตูซ้ายอีกทีนะโอ้โห แต่ยัดลูกนี้เหมือนแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์นะครับอดีตแชมป์โลกเอาซ้ายไปเพชรดำคิมรวยมาซ้ายเจอซ้ายเอาแตกไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาเอา
ต้นยก4นี่ออกมาเร่งเตะซ้ายได้สวยเลยนะครับคิมรวยเบิ้ลอ้าวเกี่ยวได้คืนยังไงเททิ้งไปเลยครับโอ้โหยังบีบหัวใจนะครับอะไรก็เป็นไปได้ครับนี่คือมวยมันวันศุกร์ครับ
โอ้โหเบียดกันจริงๆครับคู่นี้ซ้ายกับซ้ายนะครับแต่ว่าเป็นซ้ายต่อซ้ายที่สนุกนะครับโอ้แต่ว่ายกนี้นี่ต้นยกตั้งแต่ต้นยกมานี่คิมหลวยนี่เดินขยับออกแข้งซ้ายได้สวยๆเอาเพชรดำจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้ต้องขยันเหมือนกันนะครับซ้ายดูนะครับโอ้โหเอาแล้วซ้ายเหมือนกันพอซ้ายมานี่ก็ซ้ายโต้คืนเลยครับ
โอ้โหนี่แหละคู่เอกวันนี้นะครับทูพยูมวยมันวันศุกร์อ้าวเพชรดำแดงน้ำเงินคิมรถซ้ายไปเพชรดำเอ้าปังเข้าไปเอ้าคิมรวยมาเพชรดำไปโอ้ ไม่ต้องห่วงมันอย่างนี้นะครับซ้ายเจอซ้ายเอาขยับอย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ
ว่าตอนนี้นี่คุณภาพระดับ5ดาวเลยครับสายมา คิมรวยขยับพยายามนี่ครับเปิดเกมตั้งไว้ตั้งไว้เพชรดำคืนยังไงครับ ใกล้ๆกันใกล้ๆตีไม่ได้กรรมการแยกว่าถือว่าสู้ได้สมศักดิ์ศรีด้วยกันครับคู่เอกมันต้องสู้กันแบบนี้ครับ
เอาละครับสถานการณ์ในเวทีตอนนี้นะครับโอ้โหดูปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดแล้วนะครับคิมรวยยกนี้นี่ออกมาทำผลงานได้ดีซ้ายโอ้เพชรดำก็มีซ้ายนี่คอยโต้คืนเป็นระยะเหมือนกันเอาเบียดเข้าไปซ้ายอีกแล้วนะครับซ้ายโต้คืนมันนี่นะครับโอ้คอยเกี่ยวแล้วก็มีซ้ายนี่โต้ยาวๆนะครับเพชรดำไม่สนนะครับยังคงเบียดเข้าหาไม่ยอมง่ายๆคิมรวยขยับเข้าหามีหมัดแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเพชรดำนี่ก็มีลูกถีบนะครับคอยสกัดนะพอเข้าในนี่ก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับคุมเกมด้วยความมั่นอกมั่นใจแล้วครับตอนนี้
นี่แหละครับคู่นี้ชกกันในน้ำหนัก137ในรุ่นไลท์เวทนะครับไลท์เวท135ก็เรียนให้ทราบไปตั้งแต่ที่ต้นแล้วนะครับทั้ง3มุมเรียบร้อย แล้วก็ไปที่แดงนะครับแดง เพชรดำนะครับไก่ย่าง5ดาวเป็นฝ่ายชนะคิมรวยนะครับสจ.โต้งปราจีนนี่มา